แม้ในหลายตลาด นิสสันจะเปิดตัวปิกอัพนาวาร่าโฉม Minor Change ไปแล้ว แต่สำหรับตลาดอาร์เจนตินายังคงได้ใช้หน้าเดิมอยู่นะครับ ซึ่งวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา มีการเปิดตัวรุ่นพิเศษ Limited Edition ในชื่อ X-Gear Plus ต่อยอดความสำเร็จจากรุ่น X-Gear ที่มีการเปิดตัวไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว แม้กระบะคันดังกล่าวจะไม่เกี่ยวข้องกับเมืองไทย แต่นำมาเสนอเพื่อความหลากหลายทางข้อมูลนะครับ Nissan Frontier X-Gear Plus ถูกออกแบบโดยทีมงาน เอ็น ดี แอล เอ หรือ Nissan Design of Latin America ซึ่งเวอร์ชันดังกล่าวจะเป็นรุ่นที่มีราคาแพงที่สุดของ Nissan Frontier Argentina ที่มาพร้อมการตกแต่งโทนเข้มสีดำ ทั้งกระจังหน้า กรอบไฟตัดหมอก สติกเกอร์สีดำบริเวณฝากระโปรง ส่วนล้ออลลอยลายเดิม สิบแปด นิ้ว แต่ปรับโทนสีเข้มมากขึ้น รอบตัวรถจะตัดด้วยแถบสีแดงส้ม พร้อมโลโก้ Bi-Turbo บ่งบอกถึงขุมพลังที่มีเทอร์โบ สอง ตัว ติดสติกเกอร์สีดำเชื่อมกระจกบานหลัง กระบะท้ายติดตั้ง roll bar ดีไซน์พิเศษ และอักษร Frontier สีแดงบริเวณฝาท้าย ส่วนภายในไม่ต่างไปจากรุ่นปกติ โดยจะมีหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว กล้องมองภาพรอบคัน เบาะนั่งหุ้มหนัง ปรับความอุ่นได้ มีหลังคาซันรูฟ แอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา และถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ขุมพลังจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบคู่ ซึ่งจะเป็นตัวเดียวกันกับเวอร์ชันไทยในปัจจุบัน จับคู่เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีด ให้แรงบิดสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว และขับเคลื่อนสี่ล้อ การจำหน่ายในตลาดอาร์เจนตินาเทียบราคาเป็นเงินไทย อยู่ที่ สองล้านสองแสนหกหมื่นสามพัน บาท ตัวถังมีให้เลือก สาม สี คือสีดำ สีเทาและสีขาว รับประกันคุณภาพตัวรถนาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรครับ